บูชา ตามศรัทธาได้ยกไปเลย ยกไปกราบขอพรจากหลวงปู่
ทำใจให้สบายที่สุดเท่าที่จะสบายได้
เอามาจากไหน
ทำใจให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ เพราะวันนี้เรามีบุญมากเหลือเกิน หนึ่งแหละเราได้ร่วม
แต่มาจาก
สร้างพระอุโบสถ
มาจากราชบุรีเนาะก็ได้ทำบุญกับหลวงปู่อีก 100 บาทยกไปเลยเด้
สองเราได้ถวาย มหา
อมาจากทางไกลเลยราชบุรี
กฐินสามัคคี สามเราได้เดินทางมา
เอาชุดไหนก็ได้แล้วยกไปเลยเด้อคนละชุดก็ได้เด้อเพราะว่าตามกำศรัทธาเนาะ
ไหว้ พระมหาเถระครูบาอาจารย์ซึ่งท่านเป็นพระอรหันต์
แต่ที่ป้ายด้านหน้าจะมีคำกล่าวบูชาหลวงปู่เด้อป้ายด้านหน้าตั้งสมองสามจบกล่าวคำบูชาชุดหลวงปู่
ในภาคอีสาน ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและกายสังขารท่านก็ยังอยู่ ดังนั้นอานุภาพคุณงามความดีของท่านยังมีอยู่
โอ้มาจากทางไกลเลย
ดังนั้นเราอย่าประมาทในบุญนะคะ
จะได้ทำบุญกับหลวงปู่ 100 บาท
สาธุ นาสังสิโมพระมาจะมหาเทวาสเพยคาปลายันติ พระมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหะติพุทธ มะอะอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวหงสัมปติชามินาสังสิโม เพ่งเพ่งพาพาหาหรือรือ ยะชาเลติคิมพาเลจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพโหชนาภวันตุเม นะชาเลติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพโหชนาภวันตุเม นะชาเลติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพโหชนาภวันตุเม นะชาเลติชิมพาเลจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพโหชนาภวันตุเม นะชาเลติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพโหชนาภวันตุเม นะชาเลติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพโหชนาภวันตุเม นะชาเลติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพโหชนาภวันตุเม นะชาเลติชิมพาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพโหชนาภวันตุเม นะชาเลติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพโหชนาภวันตุเม อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อนีโฆโหมิ อโรโคโหมิ สุขีอัตตานังปริหรามิ อิทังเมมาตาปิตนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร อิทังเมยตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา อิทังสัพพสัตตานังตาโหนตุสัพเพสัตตา สุขีอัตตานังปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกเมื่อเทอญ